สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำน้ำยาขนมเส้น ปลาสามชิ้น ปลาสามตอน ตอนบักใหญ่ แต่เราจะไม่ขยโยกขยเยกไม่โขลกนะคะ ขอที่เฮ็ดเป็นตอนๆไปเลย เพราะว่าบางทีกับเจ้าของก็กินคนเดียวสินะ ฝรั่งก็บ่กินนำ ทำไม่ทำไม่มาก ทำน้อยๆเฮ็ดน้อยๆปลาสามตอน กินคนเดียว น้ำยาขนมเส้นค่ะ คนก่อนเดี๋ยวมันติดหม้อ หม้ออันนี้ว่าเป็นหม้อเชฟรอนนะ เป็นหม้อ หม้อธรรมดา ธรรมดา ตั้งเวลาค่ะ ทำอะไรต้องตั้งเวลานะคะ เพราะว่าค่าไฟแพงมาก เวลาจะ คอยจะต้มไปแล้วล่ะ เอาจากสิบห้านาที สิบห้านาทีเราให้ก็ให้มันสุก น้ำ น้ำแกงน้อยไปหรือเปล่า หอยใส่หอยบ่มีปลาแดก เอาใส่ปลาแดกบองแทน ปลาแดกบองลงไปเลย อร่อย แซ่บ โอ้ เผ็ด คือเผ็ดค่ะ ปลาแดกบองจังใดคือมาเผ็ดค่ะ เผ็ดมาก เติมน้ำไปจักหน่อยมันเผ็ดแห้ง เติมให้มันจางๆ ใส่ผัก หาผักมาใส่ มื้อนี้ข้อยบ่ได้ไปตลาด ฝนตกเบิดมื้อเบิดวัน ฝนตก พายุเข้า เอามาสามมื้อแล้ว ตกทั้งวันทั้งคืน วันนี้มีตลาดนัดก็บ่ได้ไปจ้อย ก็เลยทำอาหารแบบเรามี ที่เรามีของอยู่ในตู้เย็นเนาะ ทำนึกคิดเอาว่าเราทำอะไรได้เราก็ทำ กับข้าวนึกคิด นึกคิดตามที่มี อุปกรณ์ ตามที่มีของอยู่ในบ้าน ที่ยัง ที่ยังใส่ก็ใส่นั่นล่ะ ทำกินเองค่ะ บ่ต้องมีพิธีรีตองหยัง ล้างค่ะล้าง มีผักอะไรก็ใส่ลงไปเลย ทำให้กินกับข้าวได้ กินกับขนมเส้นได้นั่น แต่ว่ารู้สึกว่ามันเผ็ดแฮง ตั้งเวลาไว้แล้วค่ะ ห้านาที มีอะไรแล้วก็ใส่ลงไปเลยให้มันสุกๆพร้อมกันไปเลย เพราะว่าค่าไฟแพงค่ะ ใส่บักทั่วใส่นี่บักทั่วใส่ลงไปเลย มีอะไรก็ใส่อันนั้น น้ำยาขนมเส้นปลาเป็นปลา ผักเป็นผัก ทำต้มยำใส่เห็ดลงไปนั่นจังเลย ใส่อายฝรั่งบอกว่าซื้อเห็ดมาฝากข่อยในเด้อเราก็ไปซื้อเห็ดมาฝากข่อย ก็จะใส่เห็ดลงไปนั่น ทำเป็นสองเมนูเนาะเดี๋ยวจะทำต้มยำนะ เป็นต้มยำ ไอ้ ข่อยก็สิกินอันนี้ล่ะเผ็ดๆนี่ล่ะฝรั่งให้มันกินต้มยำเอา ใส่เห็ดนะคะ อาหารนึกคิดเอาเองค่ะ น้ำยาขนมเสร็จ เห็นไหม แค่นี้เราก็ได้แล้ว น้ำยาขนมเส้น น้ำยาไทยผสมปลาร้า ไว้ใส่ปลาแดกบองลงไปน้ำ กลิ่นมันก็จะออก เหม็นๆแน่เล็กน้อย ซิมค่ะซิม รสชาติกลมๆตุตุ เผ็ดเผ็ดเผ็ดค่ะเผ็ด ใส่ปลาแดกหลายคนใส่ปลาแดกบองหลายมันเลยเผ็ด หาผักมาใส่ค่ะ ใส่ลงไปละลายผัก อันนี้ปักพริกหยวกอันนี้บ่เผ็ดดอกปักพริก พริกหวาน หวาน ทำให้ได้ ให้มันมีวิตามิน พริกหยวก เผ็ดแห้งเผ็ดแห้ง หาอะไรมาใส่ให้มันลดความเผ็ดลง ใส่ตัวทีตัวแดงไปเลย ค่อยมีหัวมัน ใส่ลงไปน้ำ ก็อยากกิน อยากกินอย่างก็ใส่อันนั้นล่ะ แต่ว่ามันจะสุกทันหรือเปล่าเพราะว่าตั้งเวลาไว้ ทำชิ้นน้อยๆเอา หัวมันหวาน เพราะว่ามันเผ็ดแห้งไหม ปลาแดก บองแนวใดก็มาเผ็ดค่ะ นี่คือน้ำยาขนมเส้นของ Daojai ไม่เหมือนชาวบ้านนะคะ ใส่ทุกอย่างที่นี่ค่ะ อันนี้ว่ามันเผ็ดแห้งเราก็หาอะไรหวานๆมาใส่ จะได้ลดความเผ็ดลงจะได้กลมกล่อม ใส่หอมมัน มันหวาน แต่เราไม่มีลูกชิ้นนะคะ ไม่มีลูกชิ้นใส่ ต้มไป ปลาสุกแล้ว เห็นไหมน้ำยาขนมเส้นข่อยมีเบิดสุอย่างเลย มีทั้งผัก ทั้งปลาทั้งผัก ทั้งหัวมัน ใส่หน่อยๆดอกว่าได้ใส่หลาย ใส่เพราะอยากกินนะ อยากกิน เริ่มแล้วเริ่มอร่อย หมดแนวใส่แล้วค่ะไม่มีแล้วไม่มีแนวใส่หรอก มาก็หอมหุยๆเลย ว่าหอมแต่ว่าเหม็นค่ะ ปลาแดก ว่าจะ ต้มขนมเส้นนำ คนจักหน่อยค่ะ ปิดหม้อ เดี๋ยวเราจะต้ม เพิ่มเวลาอีกสักห้านาที เพราะว่าใส่มันลงไปทีหลัง มันสุก น่ากินไหมคะ ปลาก็เป็นปลานี่ว่า หมดเวลาแล้วค่ะเราก็เพิ่มอีก เพิ่มอีกสัก สิบนาทีก็ได้เจ็ดนาที ต้มไป แล้วเราก็จะมาต้ม เส้นต่อค่ะ ต้มเส้นนะ ชิมมันก่อนสุกไป คือมันที่เราใส่ลงไป แต่ว่ามันสุกแล้วเอาไว้สักก่อน ชิมแต่น้ำดูแล้วก็จะปรุงรสเพิ่มเติมน้ำตาลสักหน่อย อร่อยค่ะอร่อย แซ่บค่ะแซ่บ น้ำตาล ตัดไม่เผ็ดมาก ตอนนั้นก็ ก็จะมีเผ็ดๆออกหวานหวาน เผ็ดหวานหวาน น้ำข้นเห็นไหม ไม่ได้ไม่ได้ไปตลาดนัดซื้อลูกชิ้นมาใส่ อืม รสชาติอร่อยกลมกล่อม แซ่บ หวานก็เติมเค็มลงไป ให้เข้ากัน ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้นะคะเด้อจะค่อยพอกัน คลิปหน้าเนาะ จะทำต้มยำต่อ ทำต้มยำให้ ลูกฝรั่งทานนะคะบายบายขอบคุณค่ะที่เข้ามาติดตามเข้ามาชม ดุยดุยค่ะ